สร้างตัวตนไม่ปังสักที แก้ยังไงดี หลายคนนะคะ คิดว่าการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องลงทุนทั้งแรงกาย แรงใจ ใช้เวลาบางคนเนี่ยใช้เงินยิง ad ค่ะ แต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังไม่เป็นดั่งใจค่ะทำไปท้อไปหมดกำลังใจ ถ้านี่คือปัญหาที่คุณกำลังเจอ ลูกเกดจะมาแชร์เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณเนี่ยก้าวข้ามมันไปได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อแรกขาดความสม่ำเสมอ คนที่สร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะคะ ส่วนใหญ่มักจะเริ่มต้นด้วย passion ค่ะ แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งความสม่ำเสมอเริ่มลดลงค่ะ วิธีแก้นั่นก็คือ เราทำตารางโพสต์ที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็เหมาะสมกับเวลาของเรา ซึ่งสามารถใช้เครื่องมือนะคะ ในการตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้าได้เลย 2. ไม่โดดเด่นหรือแตกต่างจากคนอื่น ด้วยจำนวนคอนเทนต์ที่ล้นหลามในโลกออนไลน์นะคะ การหาจุดขายและสร้างความแตกต่างอาจจะเป็นเรื่องยาก วิธีแก้ก็คือให้คุณเนี่ยหาเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะ ผ่านประสบการณ์หรือว่ามุมมองส่วนตัว เพื่อสร้างคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์ ปัญหาหรือความต้องการของกลุ่มเป้าหมายค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่ความเป็นตัวเองลงไปด้วย 3. เจอพลังลบ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์เชิงลบ หรือว่าคำวิจารณ์จากคนอื่น ที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยหมดกำลังใจระหว่างทาง ซึ่งวิธีแก้ก็คือให้ลองพิจารณาอย่างมีเหตุผลค่ะ หากเป็นคำติที่สร้างสรรค์ก็ควรนำมาปรับปรุงตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันถ้ามันไม่สร้างสรรค์ก็ต้องสร้างเกราะป้องกันใจตัวเอง และไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่นเนี่ยมาทำให้คุณเสียสมดุลนะคะ 4. กดดันตัวเองมากจนเกินไป พอเห็นคนอื่นที่ทำแล้วดูประสบความสำเร็จเร็วกว่า ก็จะเอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง ซึ่งวิธีแก้นะคะก็คือโฟกัสที่เส้นทางของตัวคุณเองค่ะจำไว้ว่าความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยใช้เวลาและเส้นทางที่แตกต่างกัน พยายามทำในแบบที่คุณถนัดค่ะ และเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้นะคะ ลองนำไปปรับใช้ดูค่ะ ถ้าคุณก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ คุณจะพบกับผลลัพธ์ที่คุ้มค่ากับการลงทุนอย่างแน่นอนค่ะ อยากสร้างตัวตนให้ปัง ทักมาปรึกษาลูกเกดได้ค่ะ คิดจะทำคอนเทนต์คิดถึงลูกเกดนะคะ